การเปลี่ยนแปลงเหมือนว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับของโลกมนุษย์ใหม่ดีนะครับอย่างไรก็ตามละครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ต้องมีคนที่เป็น winner แล้วก็ loser นะครับของสถานการณ์นั้นๆองค์กรขนาดใหญ่ครับหรือว่า Big Organization นี่ก็ต้องบอกว่ายากนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงความล่มสลายขององค์กรขนาดใหญ่นั้นเกิดขึ้นได้ยากเนื่องจากเรื่องของแบรนด์เรื่องของโมเมนตัมเรื่องของโอกาสนะครับหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นต้นทุนทางสังคมหรือว่าต้นทุนทางธุรกิจต้นทุนในเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้ถือได้ว่ามากกว่าคนอื่นอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวแล้วครับอย่างไรก็ตามนะครับการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้ละเว้นนะกับองค์กรขนาดใหญ่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับเช่นฮะเดียวกับองค์กรขนาดใหญ่ในยุคสมัยของสามก๊กนี่นะครับเราได้ศึกษาวรรณกรรมสามก๊กกันมานะครับก็ต้องบอกว่าอ้วนเสี้ยวแล้วก็โจโฉนั้นถือได้ว่าเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายทางการเมืองนะครับที่มีบทบาทอย่างมากในช่วงยุคสมัยปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออกอย่างไรก็ตามละครับศึกชิงความเป็นใหญ่นะครับในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางเนี่ยนะครับระหว่างโจโฉแล้วก็อ้วนเสี้ยวเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าทำให้เราได้บทเรียนจากการรบในคราวนั้นมาทำการพินิจพิเคราะห์นะครับแล้วก็ได้ข้อคิดแล้วก็เทคนิคกลยุทธ์ต่างๆนะครับเพื่อจะมาทำการติดอาวุธทางปัญญานะครับให้กับผู้ชมอยู่มากมายมหาศาลเลยทีเดียวแล้วครับใน3ก๊ก Insight ในตอนนี้นะครับผมจะมาพูดถึงหัวข้อนะครับความผิดพลาดของอ้วนเสี้ยวและความเหนือชั้นของโจโฉนะครับที่ทำให้นะครับส่งผลต่อผลลัพธ์นะครับของมหาสงครามกัวต๋อนะครับซึ่งเป็นการชิงชัยนะครับระหว่างฝ่ายของอ้วนเสี้ยวนะครับผู้ซึ่งเป็นถึงจอมพลนะครับแล้วก็มีความยิ่งใหญ่เป็นที่ครั่นคร้ามนะครับของบรรดานะครับขุนศึกขุนพลรวมถึงแม้กระทั่งตัวของโจโฉเองเนี่ยนะฮะแล้วก็ฝ่ายของโจโฉครับว่าอะไรคือจุดแตกหักอะไรคือจุดที่ทำให้อ้วนเสี้ยวนั้นจะต้องพ่ายแพ้แล้วอ้วนเสี้ยวพ่ายแพ้เพราะตนเองหรือว่าอ้วนเสี้ยวพ่ายแพ้เพราะโจโฉกันแน่วันนี้มารับชมกันใน3ก๊ก Insight พบกันหลัง intro ครับ 700,000 กับ 70,000 นั่นคือกำลังรบนะครับที่มีความแตกต่างกันระหว่างฝ่ายของอ้วนเสี้ยวนะครับจอมพลผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็โจโฉนะครับสมุหนายกแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกที่มีจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้นะครับเป็นหุ่นเชิดนะเรียกได้ว่าโจโฉนั้นมีความอหังการเนื่องจากมีความเชื่อนะครับรวมถึงมีกำลังทหารที่มากมายพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามละครับถ้าเราจะเปรียบเทียบกำลังรบนะฮะระหว่างฝ่ายของโจโฉนะครับแล้วก็ฝ่ายของอ้วนเสี้ยวนั้นมีความแตกต่างกันเรียกได้ว่ามากมายมหาศาลเลยครับ 700,000 กับ 70,000 นะครับ10 เท่าโดยประมาณเลยทีเดียวละครับคุณผู้ชมครับโจโฉนั้นในระยะแรกนี่นะครับก็ต้องบอกว่ามีความเกรงอกเกรงใจอ้วนเสี้ยวเป็นอย่างยิ่งแล้วครับเพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปยังปูมหลังนะครับของโจโฉแล้วก็ของอ้วนเสี้ยวนี่นะฮะทั้งสองคนนี้นั้นถือได้ว่ามีความสัมพันธ์อันดีนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ฉันพี่น้องนะครับที่มีความข่มกันอยู่ในทีพอสมควรแล้วครับเพราะว่าอ้วนเสี้ยวนั้นถือได้ว่าเป็นลูกพี่ของโจโฉอีกทีนะฮะและแม้ว่าในขณะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่อ้วนเสี้ยวและโจโฉนั้นก็ได้มีโอกาสแล้วครับที่จะทำงานกับโฮจินนะฮะผู้ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่นะครับแห่งราชวงศ์ฮั่นนะครับตะวันออกเนี่ยนะฮะซึ่งสิ่งนี้นะฮะทำให้โจโฉนั้นมีความครั่นคร้ามอยู่ในใจที่มีต่ออ้วนเสี้ยวเรื่อยมานะครับก็เรียกได้ว่าแม้ว่าโจโฉนั้นจะมีความอหังการนะครับต่อบรรดานะครับขุนศึกขุนพลทั้งหลายแต่ว่าโจโฉนั้นไม่กล้าละครับกับอ้วนเสี้ยวถึงขนาดที่ว่านะครับกราบทูลนะครับไปยังสมเด็จพระจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้นะครับให้มีการ มีพระราชโองการนะครับแต่งตั้งให้อ้วนเสี้ยวนั้นได้กลายไปถึงจอมพลแล้วก็สามารถที่จะครอบครองดินแดนแว่นแคว้นในภาคเหนือนะครับได้อย่างเรียกได้ว่ากว้างใหญ่ไพศาลโดยที่โจโฉนั้นก็ไม่กล้าละครับที่จะไปทำการปราบอ้วนเสี้ยวเนื่องจากโจโฉรู้ดีแล้วครับว่าตัวเองนั้นยังไม่มีความพร้อมนะฮะที่จะไปทำการปราบอ้วนเสี้ยวจนกระทั่งละครับอ้วนเสี้ยวละครับแหม ความโลภ is calling นะครับอ้วนเสี้ยวมีความโลภแล้วครับแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่มาจุดความโลภให้กับอ้วนเสี้ยวนั้นไม่ใช่ตัวของอ้วนเสี้ยวหรอกครับหากแต่ว่าเป็นลูกน้องนะครับของอ้วนเสี้ยวนะครับที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพวกที่เป็นกุนซือที่ปรึกษาต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะครับก็มีความรู้สึกว่าอ้วนเสี้ยวนั้นเป็นใหญ่ในระดับที่พอสมควรส่วนตัวของกุนซือนั้นก็มีความใหญ่ในระดับพอสมควรแต่จะเป็นใหญ่ขึ้นกว่านี้ไม่ได้ถ้าอ้วนเสี้ยวไม่ขยับเป็นใหญ่ขึ้นไปนะครับดังนั้นครับบรรดากุนซือทั้งหลายละครับจึงทำการรวมตัวกันละครับแล้วก็ร้องขอละครับให้อ้วนเสี้ยวนั้นทำการยึดอำนาจนะครับจากโจโฉนะครับแล้วก็ตั้งตนเองนะครับขึ้นเป็นใหญ่เลยทีเดียวแล้วฮะโดยมีจักรพรรดิฮันเนเต้เป็นหุ่นเชิดให้กับอ้วนเสี้ยวในลำดับต่อไปเนี่ยนะครับต้องบอกแล้วครับว่าในระยะแรกเนี่ยนะครับผู้ชมครับอ้วนเสี้ยวนั้นก็ไม่ได้มีความตั้งใจแล้วครับที่จะไปทำการต่อสู้ฟาดฟันกับโจโฉเนื่องจากอ้วนเสี้ยวนั้นก็มีความสุขอยู่แล้วละครับเขามีความยิ่งใหญ่อยู่ในทีนะฮะแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่ใหญ่มากเลยทีเดียวแล้วครับในขณะนั้นโจโฉอาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้เป็นคนที่มีความน่ายำเกรงหรือความเข้มแข็งทางการทหารมากที่สุดแต่ก็ต้องเป็นอ้วนเสี้ยวคนนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามละครับในระหว่างการทำศึกสงครามนะครับมหาสงครามกัวต่อที่ผมได้พูดไปแล้วในรายการ 3 ก๊ก Express นะครับใน EP ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าในระยะแรกนะครับของการต่อสู้แย่งชิงแล้วก็ฟาดฟันเนี่ยนะครับอ้วนเสี้ยวนั้นได้เปรียบนะครับฝ่ายของโจโฉยิ่งนักเลยทีเดียวละครับไม่ว่าจะเป็นการวางแผนนะครับของสิมโพยที่มีความแยบคายนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้นะฮะยุทธการในการถ่วงเวลานะครับเพื่อที่จะทำให้เสบียงของฝ่ายโจโฉร่อยหรอไปเรื่อยๆแล้วครับแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ฝ่ายของอ้วนเสี้ยวได้คิดเอาไว้นะครับว่าเสบียงของฝ่ายของโจโฉนั้นก็ร่อยหรอไปมากมายเลยทีเดียวแล้วครับจวบจนกระทั่งละครับสิ่งที่อ้วนเสี้ยวทำผิดพลาดก็มีอยู่บางประการดังนั้นในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึง3ข้อผิดพลาดนะครับที่อ้วนเสี้ยวนั้นทำให้จะต้องล่มสลายเลยทีเดียวแล้วครับแล้วก็นั่นเป็นการนำไปสู่นะครับชัยชนะของโจโฉอย่างเด็ดขาดแล้วก็เป็นที่มาของคำว่าฟ้ามอบโอกาสให้กับโจโฉแต่มาดูกันว่าฟ้ามอบโอกาสให้กับโจโฉอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าโจโฉนั้นเป็นผู้ที่มีความปราดเปรื่องหรือว่าอ้วนเสี้ยวนั้นเรียกได้ว่าพลาดนะฮะสะดุดขาตัวเองนะครับล้มเรียกได้ว่าหน้าขมำเลยทีเดียวแล้วครับความผิดพลาดของอ้วนเสี้ยวนั้นเราสามารถจำแนกออกได้เป็นประมาณ3ข้อหลักด้วยกันเนี่ยนะครับในข้อแรกครับผมก็ต้องบอกว่าอ้วนเสี้ยวนั้นมีข้อมูลที่มีความคลาดเคลื่อนทำให้การตัดสินใจหรือการวิเคราะห์ของอ้วนเสี้ยวในการวางแผนการรบในการเดินหมากทางการเมืองเดินหมากทางการทหารนั้นมีความผิดพลาดอย่างมากอันนี้เกิดขึ้นนะครับจากความอิจฉาริษยาแล้วก็การแตกความสามัคคีกันนะครับของบรรดากุนซือที่ปรึกษาของอ้วนเสี้ยวซึ่งมีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวแล้วครับแต่ว่ากุนซือเหล่านี้นะฮะต้องการที่จะตัดนะฮะกุนซือคนอื่นให้ออกไปจากนะครับวงจรนะครับของการใกล้ชิดกับอ้วนเสี้ยวดังนั้นจึงมีการให้ข้อมูลที่เป็นเท็จนะฮะซึ่งแย้งต่อกันนะฮะแล้วก็ใช้จังหวะดูว่าอ้วนเสี้ยวนั้นต้องการอะไรนะฮะในใจของอ้วนเสี้ยวจริงๆซึ่งอาจจะไม่ใช่ทางที่ถูกที่ควรนะครับซึ่งกุนซือบางคนก็มีความภักดีต่ออ้วนเสี้ยวด้วยใจจริงแต่สุดท้ายอ้วนเสี้ยวก็ไม่ได้ฟังนะครับเพราะว่า มันไม่เข้าหูอ้วนเสี้ยวยังไงล่ะครับ ข้อมูลที่มีความผิดพลาดนะครับในทางคอมพิวเตอร์หรือว่าในทางการบริหารเราเรียกกันว่า garbage in garbage out หรือว่าข้อมูลที่เป็นขยะนะครับแม้ว่าอ้วนเสี้ยวนั้นจะมีสติปัญญาที่ปราดเปรื่องหรือจะมีที่ปรึกษาที่วิเคราะห์ได้ดีแต่ว่าเมื่อข้อมูลที่นำเข้าเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดแล้วสิ่งที่ออกไปนั้นก็ย่อมเป็นขยะด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นการตัดสินใจหรือว่าการวางแผนของฝ่ายของอ้วนเสี้ยวนั้นจึงมีความผิดพลาดอยู่มากมายมหาศาลและนำไปสู่ความล่มสลายขององค์กรอ้วนเสี้ยวในเวลาต่อมานั่นคือปัจจัยที่1แล้วครับแล้วปัจจัยที่2คืออะไรล่ะครับคุณผู้ชมครับในปัจจัยที่2ที่ทำให้องค์กรอ้วนเสี้ยวนั้นเกิดการล่มสลายก็คือการใช้คนผิดยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับอ้วนเสี้ยวนั้นมีการใช้นะฮะคนที่ผิดนะครับไปทำการใหญ่แล้วครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าสิมโพยนะครับเป็นที่ปรึกษาเป็นกุนซือที่มีความสามารถอาสานะครับที่จะไปทำการเฝ้านะครับคลังเสบียงที่สำคัญที่สุดนะครับของกองทัพอ้วนเสี้ยวที่เมืองอัวเจ๋าเนี่ยนะครับแต่ว่าอ้วนเสี้ยวนั้นกลับส่งสิมโพยครับไปทำงานอยู่ที่เมืองเงียบกุนนะครับแล้วก็ไปดูแลเสบียงส่วนหนึ่งนะฮะที่เมืองเงียบกุนหากแต่ว่าเมืองอัวเจ๋านะครับซึ่งเป็นที่เก็บเสบียงใหญ่โตโอโถงเลยทีเดียวละครับซึ่งอยู่ทางตอนเหนือเนี่ยนะฮะไปเนี่ยนะครับกลับส่งบุคคลนะครับที่เป็นคนไร้วินัยสิ้นดีเลยทีเดียวละครับชอบปาร์ตี้แล้วก็ไม่ใส่ใจในหน้าที่การงานนะครับคนนั้นก็คืออีเขงครับแน่นอนละครับว่าในประวัติศาสตร์จริงกับวรรณกรรมนั้นอาจจะมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างละครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะโฟกัสกันที่วรรณกรรมนะฮะในส่วนของ 3 ก๊ก Express แล้วก็ 3 ก๊ก Insight ในตอนนี้เนี่ยนะครับดังนั้นครับอีเขงครับซึ่งเป็นแม่ทัพคนสำคัญอีกหนึ่งคนของอ้วนเสี้ยวนั้นมีอุปนิสัยใจคอที่ดุร้ายแล้วก็เป็นคนนะครับที่ไม่เอาเนียงนะครับเป็นคนที่ไร้วินัยสิ้นดีแล้วครับแล้วยิ่งไปอยู่ห่างไกลจากอ้วนเสี้ยวแล้วไปทำการเฝ้าเสบียงนี่ก็ทำให้อีเขงนั้นกำเริบเสบสารมากพอสมควรทำการปาร์ตี้ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้แหละครับจนกระทั่งนำไปสู่ความผิดพลาดที่บริเวณนะครับคลังเสบียงตรงนั้นเนี่ยนะครับเกิดช่องโหว่แล้วก็รอยรั่วจากภายในเรียกได้ว่าโอ้โหจากภายนอกภายในและนำไปสู่การล่มสลายขององค์กรอ้วนเสี้ยวในเวลาต่อมาอีกเช่นเดียวกันล่ะครับอย่างไรก็ตามนะครับ2ปัจจัยที่ผมได้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังไปนี้นะครับก็ยังไม่สำคัญเท่าปัจจัยที่3นะครับที่เป็นจุดตายละครับของอ้วนเสี้ยวจุดนั้นนะครับเรียกได้ว่าฟ้ามอบโอกาสให้กับโจโฉหรือว่าโจโฉนั้นมีความปราดเปรื่องหรือแม้กระทั่งอ้วนเสี้ยวนั้นสะดุดขาตัวเองก็ไม่ปาเลยทีเดียวครับต้องมาฟังกันในปัจจัยที่3นี้นั่นก็คือตีงูให้หลังหักครับแต่ระหว่างการรบนะครับซึ่งฝ่ายของอ้วนเสี้ยวนั้นกำลังได้เปรียบฝ่ายของโจโฉอย่างมากเนื่องจากเสบียงของฝ่ายโจโฉนั้นแทบเรียกได้ว่าจะหมดแล้วเนี่ยนะครับอ้วนเสี้ยวนั้นก็มีการหารือกับบรรดาที่ปรึกษาต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชื่อเขาฮิวเนี่ยนะครับในระหว่างที่ทำการปรึกษานั้นเขาฮิวได้เสนอแนวความคิดที่น่าสนใจมากก็คืออยากจะให้อ้วนเสี้ยวนั้นแบ่งกำลังนะครับไปทำการตีนะครับอยู่2ส่วนเลยทีเดียวนะฮะก็คือเมืองกัวต่อซึ่งเป็นจุดหน้าด่านนะฮะเกตนะฮะประตูสำคัญที่จะนำไปสู่นะครับพระนครฮูโตซึ่งเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกซึ่งตรงนั้นเนี่ยสมเด็จพระจักรพรรดิฮั่นเฮนเต้ทรงประทับอยู่ที่นั่นเนี่ยนะครับทำการเข้าตีนะฮะ50-50 ทั้ง2ทางเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเขาฮิวนั้นไป ดันนะครับได้จดหมายลับที่โจโฉจะส่งไปให้กับซุนฮกเนี่ยนะครับที่พระนครฮูโตนะครับก็ทราบกันดีแล้วครับว่าเมื่อเสบียงใกล้จะหมดแล้วสถานการณ์ทางการทหารกำลังใจก็งอนแง่นกองทัพเดินด้วยท้องนะครับอย่างไรก็ตามละครับเขาฮิวได้พูดความจริงไปกับอ้วนเสี้ยวก็แน่นอนว่าเขาฮิวก็อยากจะได้ความดีความชอบแต่ในขณะเดียวกันครับปัจจัยในข้อ1นะฮะแล้วก็ข้อ2ก็นำมาสู่ความอ่อนแอของข้อ3เช่นเดียวกันเนื่องจากฝ่ายของอ้วนเสี้ยวนั้นไปได้จดหมายแล้วครับจากสิมโพยนะครับซึ่งสิมโพยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ไม่ถูกกันกับเขาฮิวเมื่อสิมโพยกลับไปที่เมืองเงียบกุนก็ปรากฏว่าไปได้ข่าวมาว่าเขาฮิวแล้วก็ลูกหลานของเขาฮิวในขณะที่ได้ทำการดูแลปกครองเมืองในก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีการทุจริตคอร์รัปชันมีการเก็บสวยจนกระทั่งนะครับนำมาสู่การนำเรียนนะครับรายงานไปยังอ้วนเสี้ยวทางจดหมายว่าเขาฮิวนั้นเป็นคนไม่ดีนะฮะแล้วก็มีการทุจริตคอร์รัปชันแต่คุณผู้ชมครับช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานนะครับสิ่งที่อ้วนเสี้ยวทำก็ควรจะต้อง keep เอาไว้ในใจแล้วก็ไม่ควรที่จะโพล่งนะครับออกไปนะครับให้เขาฮิวนั้นล่วงรู้ความคิดของตัวเองจนกระทั่งได้จังหวะที่เหมาะสมในเวลาต่อมายามหน้าศึกหน้าสิ่วหน้าขวานนั้นการใช้คนเป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นอ้วนเสี้ยวตัดสินใจอย่างทันควันแล้วก็ผมคงไม่บอกว่าตัดสินใจถูกหรือผิดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่อ้วนเสี้ยวทำเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการตีงูให้หลังหักอย่างแท้ทรูเลยทีเดียวแล้วครับเพราะว่าถ้าอ้วนเสี้ยวต้องการที่จะลงโทษนะครับเขาฮิวจริงๆก็มีวิธีการก็คือลงโทษขั้นเด็ดขาดไปเลยแต่อ้วนเสี้ยวตัดสินใจนะครับที่จะไม่ทำร้ายเขาฮิวนะครับแต่เป็นการเล่าทุกอย่างนะครับที่สิมโพยได้พูดมาแล้วก็เรียกได้ว่าเขาฮิวนั้นก็โดนอ้วนเสี้ยวด่าซะสาดเสียเทเสียแล้วครับโอ้โหเรียกได้ว่าหัวจิตหัวใจเรียกได้ว่าย่ำแย่เลยทีเดียวแล้วครับอย่างไรก็ตามแล้วครับอ้วนเสี้ยวบอกว่าเดี๋ยวจะมาคิดบัญชีกับเขาฮิวหลังจากนี้เอาใครจะอยู่แล้วครับเขาฮิวนั้นพอรู้ว่าตัวเองนั้นกำลังจะโดนทำโทษขั้นรุนแรงนะฮะก็เรียกได้ว่าเหมือนกับงูที่ถูกตีให้หลังหักยังไม่ได้ตายไปยังไม่ได้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจไปเขาฮิวตัดสินใจนะครับนำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความลับของฝ่ายของอ้วนเสี้ยวไปบอกกับฝ่ายของโจโฉและนั่นแหละครับคือความผิดพลาดขั้นสูงสุดของอ้วนเสี้ยวการตีงูให้หลังหักอ้วนเสี้ยวไม่มีความเด็ดขาดหรืออ้วนเสี้ยวไม่มีศิลปะในการบริหารอย่างมากมายเลยทีเดียวแล้วครับอย่างไรก็ตามละครับอ้วนเสี้ยวนั้นก็ถือได้ว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มีความสามารถเขาคงจะไม่เดินทางมาไกลถึงเพียงนี้หรอกครับแต่ความผิดพลาดทั้ง3ข้อนั้นแหมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอะไรที่ไปดลใจให้อ้วนเสี้ยวจะต้องผิดพลาดมากมายถึง3ข้อซ้อนอย่างนั้นเลยทีเดียวละครับดังนั้นเนี่ยนะครับนี่คือจุดตายแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นจุดหักเหจุดพลิกผันจุด turning point นะครับของสถานการณ์ในการศึกนะครับการสงครามในมหายุทธภูมิกัวต๋อที่ในที่สุดแล้วโจโฉนั้นเป็นผู้กำชัยชนะและสามารถที่จะบดขยี้ให้อ้วนเสี้ยวนั้นจะต้องพ่ายแพ้อย่างยับเยินด้วยแผนอันแยบคายซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในโอกาสต่อไปเนี่ยนะครับวันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณผู้ชมมากครับที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้หากคุณผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเนี่ยนะครับแล้วที่สำคัญใครยังไม่กด subscribe กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยเนี่ยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวละครับขอบคุณผู้ชมมากครับแล้วพบใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียน thank you สวัสดีครับ